สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Bloodshot จักรกลเลือดดุ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของชายผู้ที่เป็นทหาร ซึ่งเขามีชื่อว่าเร เรนั้นเป็นทหารฝีมือเยี่ยม แต่เขานั้นดันพลาดท่า ถูกคนร้ายลักพาตัวไป แล้วก็ถูกสังหารลงในที่สุด โดยก่อนที่เรจะตาย เรนั้นมีความคับแค้นใจอยู่เต็มอก แต่ยังไงซะเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จนสุดท้ายเขาได้ตายลง จนอยู่มาวันหนึ่ง เรได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรได้โอกาสที่จะแก้แค้นแล้ว ซึ่งเรก็ไม่รอช้า เขาเริ่มออกล้างแค้นจัดการกับคนที่ทำกับเขา โดยที่เรเขาสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ยังไง และเรื่องราวการแก้แค้นของเรจะเป็นยังไงบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เริ่มต้นเรื่องมาที่เรพระเอกของเรากำลังออกปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน ตัวของเรสามารถจัดการกับคนร้ายมากมายด้วยตัวคนเดียวได้ ซึ่งถึงแม้ว่าจำนวนมันจะต่างกันมากมายขนาดไหนมันก็ไม่คณามือของเขาเลย เลไล่จัดการกับคนร้ายไปทีละคนทีละคน จนในที่สุดเขาก็สามารถเข้าถึงตัวประกันได้ แต่ในตอนนี้คนร้ายที่มันจับตัวประกันมา มันได้ขู่จะฆ่าตัวประกันทิ้ง เลไม่มีทางเลือกเขาเลยต้องวางปืนลง และทำตามสิ่งที่โจรคนนี้ขอ โดยที่เจ้าโจรคนนี้มันก็ได้ขอฮอเพื่อจะบินหลบหนีไป แถมมันยังสั่งให้เรห้ามให้คนอื่นเข้ามาที่นี่ เลที่ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวประกันเป็นอันดับแรกก็เลยต้องทำตาม แต่เลก็ได้บอกเจ้าโจรไปว่าการที่เขาจะเรียกฮอมาได้ต้องหาโทรศัพท์มือถือให้กับเขา เจ้าโจรมันก็เลยบอกให้เลไปใช้โทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างๆ แต่เรก็ทำท่าทีเป็นไม่เห็นโทรศัพท์ เจ้าโจรมันก็เลยเผลอตัวเอาปืนชี้ไปที่โทรศัพท์เพื่อให้เรเห็น เรนั้นไม่รอช้าเขาได้ใช้จังหวะนี้หยิบปืนพกของเขายิงจัดการกับเจ้าโจรไปทันควัน สุดท้ายเรก็สามารถช่วยตัวประกันกลับมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เราก็จะได้เห็นว่าเรนั้นเป็นทหารที่ยอดฝีมือเอามากๆ ต่อมาหลังจากที่เรปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วเรก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน ซึ่งในตอนที่เรเดินทางมาถึงสนามบิน หญิงสาวคนหนึ่งก็ได้มารอรับเขา โดยที่เธอคนนี้มีชื่อว่าจีน่า เธอนั้นเป็นแฟนสาวของเรนั่นเอง ทันทีที่ทั้งสองได้เจอหน้ากัน ทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุข ทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงวันหยุดนี้อย่างแสนหวาน ตัวจีน่าได้บอกกับเรไปว่าเธอรู้สึกเป็นห่วงเรมากๆ จีน่าเธอได้เห็นรอยแผลเป็นเต็มแผ่นหลังของแฟนหนุ่ม มันยิ่งทำให้เธอเป็นห่วงเรเข้าไปใหญ่ ทางด้านเรเขาก็ได้ตอบกับจีน่าไปว่ามันไม่เป็นปัญหาอะไรสำหรับเขาอยู่แล้ว และอีกอย่างเขาจะต้องกลับมาบ้านตามที่สัญญาให้ได้ทุกครั้งแน่ๆ คู่รักทั้งสองได้ใช้เวลายามค่ำคืนด้วยกันอย่างมีความสุข จนเวลาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงเช้า เรได้ตื่นขึ้นมา เขาได้พบว่าจีน่านั้นออกไปซื้ออาหารเช้าให้ ซึ่งเรเมื่อเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อจัดการธุระส่วนตัว แต่ในระหว่างที่เรกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ เรได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน ซึ่งนี่ไม่น่าจะใช่เสียงเท้าของจีน่าแน่ๆ และมันก็เป็นไปตามที่เรคาด ได้มีชายสองคนพร้อมกับอาวุธครบมือบุกเข้ามาในห้องของเร พวกมันพยายามที่จะใช้เข็มฉีดยาแทงตัวเรเพื่อจะจับตัวไป แต่ดูเหมือนว่าฝีมือของทั้งสองคนมันจะยังไม่ถึงขั้น ทั้งคู่ได้ถูกเรลงมือจัดการลงได้อย่างง่ายดายซึ่งหลังจากที่เรจัดการคนพวกนี้แล้ว เรก็ได้คิดถึงจีน่าว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เรรีบวิ่งออกไปจากห้องเพื่อจะไปตามหาตัวจีน่า ซึ่งในระหว่างที่เขาวิ่งออกมาเขาก็ได้ไปชนเข้ากับชายบางคน ตัวเรไม่ได้สนใจชายคนนี้เพราะนึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดา แต่ยังไม่ทันที่เรจะหันหลังวิ่งออกไป เขาก็ได้ล้มลง ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าชายคนที่เรวิ่งชนไม่ใช่คนธรรมดา เขาได้ใช้ยาอะไรบางอย่างฉีดเข้าไปที่ตัวของเรทำให้ตัวของเรนั้นหมดสติไป เรได้ตื่นขึ้นมาและเขาก็ได้พบว่าตอนนี้เขาได้ถูกมัดอยู่ในห้องเย็น ที่ด้านหน้าของเรก็เป็นชายคนที่เรวิ่งชนในตอนแรก ชายคนนี้ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเต้นไปพลางๆ โดยที่ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่ามาตินแอ็กซ์เหตุผลที่มาตินจับตัวเรมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาต้องการรู้ว่าใครเป็นคนบอกที่อยู่ของตัวประกันให้กับพวกของเร ในตอนแรกเรนั้นเป็นทหารเขาไม่ยอมบอกความลับของกองทัพแน่ๆ มาตินที่รู้อยู่แล้วเขาก็ได้เตรียมแผนการรับมือกับเรไว้ ซึ่งนั่นก็คือเขาได้จับตัวจีน่าแฟนสาวของเรมาด้วย มาตินได้ขู่เรไปว่าถ้าหากเรไม่ยอมบอกความจริง เขาจะสังหารจีน่าทิ้งซะ เรที่เป็นห่วงแฟนสาวเขาก็เลยพยายามบอกกับมาตินไป ว่าถ้าหากเขารู้เขาก็ยอมบอกไปแล้ว แต่เขาไม่รู้ ตัวเรแค่ทำตามคำสั่งก็เท่านั้น มาตินที่รู้สึกว่าตัวของเรนั้นพูดความจริงก็เลยยอมลามือจากจีน่าแต่ดูเหมือนว่ามาตินก็จะหลอกให้เรนั้นโล่งใจแค่นั้น เพราะว่าจู่ๆมาตินก็ได้ทำการสังหารจีน่าทิ้งต่อหน้าต่อตาเร เรที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจและช็อกเอามากๆ เรโกรธแค้นมาตินอย่างสุดขีด เขานั้นสาบานว่าเขาจะตามล่ามาตินและฆ่ามาตินให้ได้ เรได้บอกกับมาตินไปว่าถ้าไม่อยากตายให้ฆ่าเขาทิ้งตรงนี้ซะ เพราะว่าถ้าหากไม่ทำมาตินจะไม่มีวันหนีไปจากเขาได้ มาตินที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยลั่นไกสังหารเรทิ้งทันที แถมก่อนที่มาตินจะยิงเขายังบอกขอบคุณเรที่เตือนเขาอีก สุดท้ายเรก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ และเขาก็ได้ตายลงด้วยน้ำมือของมาติน เหมือนเวลาได้ล่วงเลยมาสักระยะเวลาหนึ่ง เรได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งสถานที่ที่เรตื่นขึ้นมาดูเหมือนว่ามันจะเป็นห้องแลบที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเมื่อเรตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เจอเข้ากับหญิงสาวที่มีชื่อว่าเคทีและชายคนเขาก็มีชื่อว่าดรเอมิล เคทีและดรเอมิลได้อธิบายเรื่องราวที่ทำไมเรถึงฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ซึ่งเหตุผลที่เรคืนชีพขึ้นมาก็เพราะว่าดรเอมิลที่เป็นเจ้าของบริษัท RST ดรเอมิลได้คิดค้นวิทยาการที่สามารถซ่อมแซมร่างกายของคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็มีชื่อว่านาไนท์ นาไนท์เป็นจักรกลที่อยู่ในเลือดของเร มันคอยทำหน้าที่รักษาบาดแผลไม่ว่าจะเป็นบาดแผลสาหัสขนาดไหน มันก็สามารถรักษาให้หายได้ในพริบตา แถมเจ้านาไนท์มันยังเพิ่มสมรรถภาพต่างๆให้กับเรถึงขีดสุด จนทำให้เรนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งและมีพละกำลังที่มหาศาลมากๆ ทางด้านเรเมื่อได้ยินเขานั้นก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเชื่อ ดรเอมิลก็เลยพาเรมาเจอกับสมาชิกคนอื่นๆ ที่ได้รับการดัดแปลงร่างกายเหมือนๆกับเร คนแรกก็คือจิมมี่ เขาเป็นทหารที่สูญเสียขาไป ด็อกเตอร์ก็เลยสร้างขาเทียมให้กับจิมมี่ คนต่อมามาคัส มาคัสนั้นสูญเสียดวงตาจากแรงระเบิด ด็อกเตอร์ก็เลยได้สร้างระบบการมองเห็น แล้วติดไว้ที่หน้าอกของมาคัสทำให้มาคัสนั้นสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง ตัวของเคที่เองก็ได้รับการดัดแปลงร่างกาย โดยระบบทางเดินหายใจของเธอได้เสียหาย ด็อกเตอร์ก็เลยได้ติดเครื่องช่วยหายใจไว้ที่หน้าอกของเคทีหรือแม้กระทั่งตัวของด็อกเตอร์เอง ด็อกเตอร์นั้นเคยเป็นมะเร็งและสูญเสียแขนไป ตัวด็อกเตอร์ก็ได้ทำการสร้างแขนกลให้กับตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นแขนที่ดีมากๆ ทางด้านเรถึงแม้ว่าเขาจะได้รู้เรื่องราวมากขึ้น เรก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเชื่อ เขาเลยขอกลับไปนอนเพื่อให้ตัวเองตื่นจากฝันสักที แต่เมื่อเรนอนไปได้สักพัก เขาก็ได้ฝันถึงเรื่องราวของจีน่า แต่ตอนนี้เรนั้นจำไม่ได้ว่าเรื่องราวของจีน่ามันคืออะไร ทำให้เรนั้นรู้สึกไม่สบายใจมากๆ เขาเลยมาระบายอารมณ์อยู่ที่ยิม เรได้ต่อยกระสอบทรายเพื่อระบายอารมณ์ แต่ทันทีที่เขาต่อยไปหมัดเดียวกระสอบทรายก็ทะลุไปเลย เรเลยเปลี่ยนมาต่อยเสาปูนแทน และด้วยพละกำลังที่ล้นหลามของเรทำเอาเสาปูนนั้นเกือบหักเลยด้วย เรได้ทำการออกแรงระบายอารมณ์ไปสักพัก แล้วเขาก็ได้มานั่งครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันเรได้เหลือบไปเห็นเคทีที่กำลังเต้นรำอยู่ในสระว่ายน้ำซึ่งดูเหมือนว่าการไล่รำของเคทีมันจะทำให้เรนั้นใจเย็นลง ทั้งสองคนก็เลยมานั่งพูดคุยกันซึ่งทางด้านเคทีที่เห็นว่าเรไม่ค่อยสบายใจ เธอก็เลยชวนเรไปดื่ม แต่ทันทีที่เรดื่มเหล้าไปแก้วเดียว ความทรงจำเรื่องราวของจีน่าก็ได้แล่นเข้ามาในหัวของเร ตอนนี้เรนั้นจำเรื่องราวในอดีตได้หมดแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความแค้นในอดีตของเขาได้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งทันทีที่ความจำของเรกลับมา เขาก็ได้รีบเตรียมของและขับรถออกไป ด้านด็อกเตอร์ที่เห็นว่าเรกำลังออกไปที่ไหนสักแห่ง เขาก็ได้ติดต่อผ่านชิปในสมองของเร เพื่อบอกให้เรนั้นกลับมา แต่ตอนนี้เรก็ไม่ฟังใครแล้ว ตอนนี้สิ่งเดียวที่เรต้องการก็คือการตามล่าตัวของมาร์ตินเอ็กซ์และก็ดูเหมือนว่าระบบ nanite ที่ด็อกเตอร์คิดค้นมันจะทำงานได้ดีจนเกินไป เรได้ใช้ nanite เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของด็อกเตอร์และทำการค้นหาที่อยู่ของมาร์ตินจนเรได้รู้ว่ามาร์ตินนั้นอยู่ที่ไหน ในเวลาเดียวกันทางด้านมาร์ตินเอ็กซ์ดูเหมือนว่าเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนกำลังตามล่าเขาอยู่ มาร์ตินก็เลยได้จ้างบอดี้การ์ดมาพาตัวเขาไปยังพื้นที่ปลอดภัย แต่ในระหว่างที่ขบวนรถของมาร์ตินขับรถเข้าไปในอุโมงค์อยู่ๆไฟในอุโมงค์ก็ได้ดับลง และก็ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับรถพุ่งตรงเข้ามาชนกับรถคันแรก ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ขบวนรถของมาร์ตินไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ หัวหน้าบอดี้การ์ดของมาร์ตินได้สั่งให้ลูกน้องไปตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าตอนนี้บอดี้การ์ดในรถคันแรกได้ตายกันหมดเลย ส่วนคนขับรถบรรทุกก็ได้หายตัวไป ทางด้านมาร์ตินตอนนี้เขารู้ทันทีว่าเขาตกอยู่ในอันตรายแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามาร์ตินจะคิดถูก เพราะว่าจู่ๆเรก็ได้เผยตัวออกมาทำลายรถของมาร์ติน แถมเรก็ยังกระหน่ำยิงใส่มาร์ตินอีก โชคยังดีที่รถของมาร์ตินนั้นเป็นรถกันกระสุนเขาเลยไม่เป็นอะไร เหล่าบอดี้การ์ดที่เห็นว่ามีคนบุกมาจู่โจมเจ้านาย พวกเขาก็ได้ทำการกระหน่ำยิงใส่เรจนเรได้ล้มลงไป แต่ยังไงซะหัวหน้าบอดี้การ์ดก็คิดว่าเรอาจจะมีพรรคพวกก็ได้ เขาเลยสั่งให้ลูกน้องออกตามหา เหล่าบอดี้การ์ดที่ชะล่าใจก็เลยออกตามหาคนอื่นกันอย่างใจเย็นทำให้เหล่าบอดี้การ์ดเริ่มถูกเรที่ฟื้นขึ้นมาจัดการไปทีละคนทีละคน ถึงแม้ว่าพวกบอดี้การ์ดจะพยายามสู้กับเร ไม่ว่าพวกเขาจะใช้อาวุธปืนมีดหรือระเบิดมันก็ไม่สามารถทำอะไรชายคนนี้ได้เลยร่างกายของเรถึงแม้ว่าเขาจะถูกโจมตีสาหัสแค่ไหนเจ้าพวกนาไนท์ที่อยู่ในเลือดก็จะรักษาบาดแผลในทันทีเลยทำให้เรสามารถจัดการกับเหล่าบอดี้การ์ดได้อย่างง่ายดายมาตินที่ตอนนี้รู้สึกลนลานมากๆเขาก็ได้โทรไปหานิกเพื่อขอความช่วยเหลือมาตินได้บอกกับนิกไปว่าดร.เอมิลสามารถสร้างเจ้าสิ่งนี้ได้แล้วทางด้านนิกเมื่อเขาได้รู้เขาก็ตกใจมากๆมาตินพยายามขอร้องให้นิกมาช่วยแต่นิกก็ดูจะไม่สนใจทางด้านเลเขานั้นจัดการบอดี้การ์ดคนสุดท้ายของมาตินเสร็จหลังจากนั้นเขาก็ได้ตรงมาหามาตินและสังหารมาตินทิ้งทันทีตอนนี้เรนั้นระบายความแค้นของเขาออกไปหมดแล้วแต่ตัวของเรก็ยังรู้สึกแปลกๆว่าเขาทำมันไปทำไมกันแน่ในตอนรุ่งเช้าด็อกเตอร์ได้สั่งให้ทีมของจิมมารับตัวเรกลับไปที่บริษัทซึ่งเรก็ยอมกลับมาแต่โดยดีเพราะว่าตอนนี้เขาบรรลุการล้างแค้นไปแล้วพวกของจิมจัดการทำลายหลักฐานที่เรทำไว้และก็ได้พาตัวเรกลับมาที่แลบของบริษัทแต่เมื่อมาถึงดูเหมือนว่าจิมนั้นจะมีความโกรธแค้นให้เรมากๆจิมได้ปิดระบบการเคลื่อนไหวของเรทำให้เรนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้หลังจากนั้นจิมก็ได้ด่าเรไปสารพัดว่าเรนั้นเลวมากๆเลวกว่าเขาซะอีกจิมยังได้บอกกับเรไปอีกว่าเรนั้นไม่เอะใจบ้างเลยเหรอพวกเราบอกให้แกเชื่อว่าจีน่าตายไปแล้วและแกก็เชื่ออย่างสนิทใจแกมันเป็นคนที่โง่เอามากๆซึ่งดูเหมือนว่าคำพูดของจิมมันก็จะไม่ผิดสักเท่าไหร่เนื่องจากเรื่องราวในอดีตของเรทั้งหมดมันได้ถูกสร้างขึ้นและใส่เข้าไปในความทรงจำของเขาตั้งแต่ในตอนที่เขาปฏิบัติภารกิจหรือแม้กระทั่งตอนที่จีน่าถูกจับตัวไปและถูกฆ่าทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องราวที่ด็อกเตอร์สร้างขึ้นและก็ยัดเข้าไปในหัวของเรพวกเขาใช้งานเรโดยการสร้างความแค้นเข้าไปในความทรงจำแล้วก็ปล่อยให้เรเป็นคนจัดการโดยที่พวกของด็อกเตอร์ก็ทำแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วพวกเขาทำอย่างกับเรเป็นเครื่องจักรมีเพียงแค่เคทีคนเดียวที่รู้สึกไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ด็อกเตอร์ทำแต่เคทีเธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าหากเธอขัดขืนด็อกเตอร์ก็จะปิดระบบการหายใจของเธอและเธอก็จะตายลงทันทีสุดท้ายเคทีก็เลยต้องทำตามแผนการที่ด็อกเตอร์สั่งโดยเธอก็ได้ลงมาเตรียมห้องและก็ทำเหมือนเดิมตั้งแต่ป้อนความทรงจำเข้าไปในตัวของเรหลังจากนั้นเรก็ตื่นและก็ได้รู้จักกับทุกคนจนมาถึงเหตุการณ์ที่ดื่มเหล้าและความทรงจำความแค้นมันก็ได้ผุดขึ้นมาทุกคนนั้นทำกับเรเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งพวกเขาก็ทำมันมาหลายครั้งแล้วและในครั้งนี้เป้าหมายของด็อกเตอร์ก็คือนิกด็อกเตอร์ได้เปลี่ยนความทรงจำของเรจากมาตินเปลี่ยนเป็นนิกทำให้เรนั้นเกิดความแค้นกับนิกที่นิกนั้นมาฆ่าจีน่าเรก็ได้ออกตามล่านิกเหมือนกับที่ตามล่ามาตินแต่เมื่อเรมาถึงที่กบดานของนิกเรก็ถูกลูกน้องของนิกจัดการและจับตัวเข้าไปด้านในได้ซึ่งดูเหมือนว่านิกจะเตรียมแผนการรับมือกับเรมาเป็นอย่างดีแถมนิกยังมีชายอัจฉริยะประดิษฐ์เครื่องมือบางอย่างมาให้เขาซึ่งเอาไว้จัดการกับเรโดยเฉพาะซึ่งชายคนที่ประดิษฐ์เครื่องนี้มาเขาก็มีชื่อว่าวีแกนตัดภาพไปที่ฝั่งด็อกเตอร์วิศวกรของด็อกเตอร์ที่มีชื่อว่าอีริกเมื่อเขาเห็นวีแกนเขาก็ตกใจเอามากๆเนื่องจากอีริกเป็นคนลอกโค้ดของวีแกนมาใช้งานในโปรเจกต์นาไน ซึ่งการที่วีแกนไปอยู่ฝั่งของนิกมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆด็อกเตอร์เมื่อรู้แบบนี้แล้วเขาก็ได้พยายามติดต่อเพื่อบอกให้เรนั้นกลับมาที่นี่ทางด้านเรที่เขาสลบไปเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาและจัดการกับลูกน้องของนิกและมันก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ถึงแม้จำนวนจะต่างกันมากพวกของนิกก็ไม่สามารถทำอะไรเรได้ตอนนี้สิ่งที่จะสามารถจัดการกับเรได้มีเพียงสิ่งประดิษฐ์ของวีแกนโดยเจ้าสิ่งนี้มันคือเครื่อง EMP เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถสั่งปิดระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างได้ทั้งหมดนั่นหมายความว่านาไนท์ในตัวของเรก็จะถูกปิดการใช้งานไปด้วยเจ้าเครื่อง EMP นี้มันต้องชาร์จไฟฟ้าสักครู่หนึ่งซึ่งในระหว่างที่เจ้าเครื่องนี้กำลังชาร์จเรก็เริ่มจัดการกับลูกน้องของนิกและเข้ามาใกล้ตัวเขาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก่อนที่เจ้าเครื่อง EMP นี้จะชาร์จเสร็จเรก็ได้มาถึงตัวนิกและก็ได้ทำการสังหารนิกทิ้งในทันทีทางฝั่งด็อกเตอร์ที่เห็นว่าเรจัดการนิกไปแล้วพวกเขาก็โล่งใจเพราะว่านิกได้ตายไปก่อนที่เขาจะกดเครื่อง EMP แต่แล้วก็ได้มีใครบางคนเปิดการใช้งานเครื่อง EMP ทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์รอบๆบ้านของนิกหยุดการทำงานทั้งหมดรวมถึงตัวของเรด้วยและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือวีแกนนั่นเองทางฝั่งของด็อกเตอร์ที่เห็นว่าเรขาดการเชื่อมต่อไปพวกเขาก็ร้อนใจมากๆเพราะว่าเรนั้นเป็นอาวุธที่ล้ำค่าต่อตัวด็อกเตอร์แบบถึงที่สุดทางด้านวีแกนเขาได้ชาร์จพลังงานให้กับเรอีกครั้งจนเรได้ฟื้นขึ้นมาซึ่งเรก็เกือบทำร้ายวีแกนไปโชคยังดีที่วีแกนได้ห้ามไว้ทันและวีแกนก็ได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นวีแกนยังได้เล่าถึงเรื่องที่พวกของด็อกเตอร์ชักใยตัวของเรอีกทางด้านเรเมื่อเขารู้แบบนี้เขาก็รู้สึกโกรธฝั่งด็อกเตอร์เอามากๆเรไม่ต้องการให้ฝั่งด็อกเตอร์ชักใยเขาแบบนี้ต่อไปเรเลยได้ตัดสินใจจะไปจัดการกับพวกของด็อกเตอร์ให้ได้แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาจะต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือการตามหาตัวของจีน่าเนื่องจากเรนั้นถูกหลอกมาตลอดว่าจีน่าได้ถูกฆ่าตายแต่จริงๆแล้วจีน่ายังมีชีวิตอยู่เรจึงต้องการที่จะพบกับเธออีกครั้งซึ่งก่อนที่เรจะออกไปเรก็ได้กรีดแขนของตัวเองและได้ให้นาไนท์ให้กับวีแกนไปทดลองดูเรต้องการให้วีแกนควบคุมระบบนาไนท์ให้ได้ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นระบบที่ซับซ้อนเอามากๆวีแกนที่เป็นอัจฉริยะเขาก็รับปากว่าเขาจะทำการวิเคราะห์ให้เสร็จก่อนมื้อเย็นนี้ซึ่งเมื่อทั้งสองคุยแผนการกันเสร็จแล้วเรก็จะออกไปหาจีน่าวีแกนก็เลยแนะนำให้เรอย่าเพิ่งใช้ระบบนาไนท์เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของด็อกเตอร์และพวกด็อกเตอร์จะตามตัวเรเจอวีแกนได้ให้เรใช้โทรศัพท์มือถือแทนแถมยังให้เรขับรถคันเก่าๆที่ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อกันไม่ให้พวกของด็อกเตอร์ตามตัวเรเจอซึ่งเรก็ทำตามเขาได้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ตามหาจีน่าจนเรได้พบบ้านของเธอเรเลยมุ่งหน้าไปที่นั่นซึ่งทันทีที่ทั้งสองคนเจอกันทั้งคู่ก็ดูดีใจกันมากๆแต่แล้วดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันจะไม่เหมือนในอดีตเพราะว่าในตอนที่เรหายตัวไปทำภารกิจจีน่าได้มีครอบครัวซึ่งตอนนี้เธอก็ได้มีลูกแล้วเรช็อกกับเรื่องที่เขารู้มากๆมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองที่หายตัวไปนานกว่า5 ปีทำให้จีน่านั้นมีคนรักใหม่เรที่ช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็เลยแยกตัวออกมาจากจีน่าซึ่งในระหว่างที่เขากำลังขับรถและครุ่นคิดถึงเรื่องในอดีตทางฝั่งด็อกเตอร์ที่แกะรอยจนรู้ตำแหน่งของเรก็ได้ส่งจิมและมาคัสออกมาจัดการทั้งคู่ก็เลยเริ่มแผนการจะจับตัวเรกลับไปที่บริษัทให้ได้ จิมพยายามยิงปืนเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของเรแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเรที่รู้ว่ากำลังถูกตามล่าเขาก็พยายามหลบหนีแต่จิมก็กัดไม่ปล่อยเขาวิ่งตามล่าเรมาอย่างไม่ลดละทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของเรที่สมรรถภาพของเขาจะเหนือกว่าเพราะว่าตัวของเรนั้นเป็นจักรกลทั้งหมดจนในที่สุดเรก็สามารถจัดการกับจิมและจัดการกับขากลของจิมไปได้โชคยังดีมาคัสที่ขับรถตามมาเขาได้ใช้อุปกรณ์แทงไปที่ตัวของเรซึ่งมันเป็นเครื่องหยุดการทำงานของนาไนท์ทำให้ท้ายที่สุดพวกของด็อกเตอร์ก็สามารถจับตัวเรกลับไปที่บริษัทได้ด้านเคทีที่เธอดูเหตุการณ์อยู่เธอรู้สึกไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ด็อกเตอร์ทำมากๆเธอเลยจะออกไปช่วยเหลือเรแต่เธอก็ถูกด็อกเตอร์สั่งปิดระบบการหายใจของเธอจนเธอไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของด็อกเตอร์ได้ด็อกเตอร์ได้สั่งให้เธอไปจัดการกับวีแกนเพราะว่าวีแกนมารู้เรื่องราวของด็อกเตอร์มากเกินไปแล้วเคทีที่ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยออกไปจัดการกับวีแกนทางด้านวีแกนที่รู้ตัวดีว่าตัวเองถูกหมายหัวเขาได้จ้างบอดี้การ์ดไว้อารักขาหลายคนแต่บอดี้การ์ดทั้งหมดก็ถูกเคทีเพียงคนเดียวเล่นงานจนอ่วมรวมถึงตัวของวีแกนก็ถูกเคทีจัดการลงได้อย่างง่ายดายทางฝั่งของเรตอนนี้เขาได้ถูกด็อกเตอร์คุมตัวไว้ได้แล้วซึ่งด็อกเตอร์ก็ได้ทำการเข้าไปในความทรงจำของเรเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เรกลับมาทำงานกับเขาชีวิตที่ไม่มีวันตายที่ด็อกเตอร์มอบให้กับเรมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆแต่เรก็ได้สวนกับด็อกเตอร์ไปว่าสิ่งที่มันมีค่ามันคือชีวิตที่ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนต่างหากคำตอบของเรมันทำให้ด็อกเตอร์หัวร้อนมากๆเพราะว่าเรพูดเหมือนกับดูถูกสิ่งที่ด็อกเตอร์ทำมาโดยตลอดด็อกเตอร์ได้ตัดสินใจที่จะล้างความทรงจำของเรทั้งหมดเพื่อจะทำให้เรกลับไปเป็นหุ่นยนต์ที่ว่างเปล่าอีกครั้งซึ่งในระหว่างที่พวกของด็อกเตอร์กำลังป้อนความทรงจำใหม่ให้กับเรทางด้านเคทีเธอนั้นทนไม่ไหวแล้วเธอตัดสินใจจะขวางแผนการของด็อกเตอร์เธอได้เข้าไปในห้องควบคุมและได้แทรกแซงความทรงจำของเรซึ่งทางด้านเรเมื่อเขาได้เห็นเคทีเขาก็จำเรื่องราวทั้งหมดได้เคทีไม่ต้องการให้คนเหล่านี้ทำกับเรเหมือนหุ่นยนต์อีกแล้วเธอได้เปิดระบบการเชื่อมต่อทำให้วีแกนที่กำลังอยู่ด้านล่างตึกของด็อกเตอร์สามารถเชื่อมต่อระบบนาไนท์ของเรได้ซึ่งเหตุผลที่วีแกนมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเคทีไว้ชีวิตวีแกนและทั้งสองคนก็ได้ร่วมมือกันเพื่อจะช่วยเหลือเรออกไปตอนนี้ดร.อีมิลรู้แล้วว่าเคทีนั้นทรยศเขาได้สั่งให้จิมและมาคัสไปสวมอุปกรณ์สำหรับการต่อสู้ซึ่งถ้าหากไม่สามารถจับตัวทั้งสองคนมาแบบเป็นๆได้ก็ให้ฆ่าทิ้งได้เลยจิมและมาคัสก็เลยไปเตรียมตัวโดยที่จิมได้ติดตั้งแขนกลเข้าไปที่หลังส่วนมาคัสก็ได้สวมชุดที่มีอุปกรณ์การมองเห็นรอบตัวทำให้เขาสามารถรับรู้ได้จากทุกทิศทุกทางด้านวีแกนตอนนี้เขาสามารถควบคุมระบบนาไนท์ของเรได้แล้วทำให้เรนั้นหลุดพ้นจากความทรงจำที่ด็อกเตอร์ยัดเข้าไปให้ซึ่งทางด้านเรเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็จะมาจัดการกับพวกของด็อกเตอร์ทั้งหมดด้านเคทีหลังจากที่เธอช่วยเรได้แล้วด็อกเตอร์ก็ได้มาหาเธอเพื่อจะจัดการด็อกเตอร์ได้สั่งปิดเครื่องช่วยหายใจของเคทีเนื่องจากวีแกนได้แฮกระบบการทำงานของด็อกเตอร์ทำให้ด็อกเตอร์ไม่สามารถปิดการทำงานเครื่องช่วยหายใจของเคทีได้เคทีก็เลยใช้จังหวะนี้ปาระเบิดควันและหลบหนีไป ซึ่งเคทีก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ของด็อกเตอร์และก็ได้ทำลายมันทิ้ง เพื่อไม่ให้ฝั่งด็อกเตอร์ควบคุมเรได้ หมายความว่าไม่มีใครสามารถควบคุมชายสุดแสนอันตรายคนนี้ได้แล้ว ทางฝั่งของเรที่เขาขึ้นมาจะจัดการกับด็อกเตอร์เขาก็ได้มาเจอเข้ากับจิม จิมที่ได้ติดตั้งแขนกลมาใหม่ เขาก็ดูมั่นอกมั่นใจเอามากๆ แต่ดูเหมือนว่าจิมจะคิดผิดไป เพราะว่าเขาได้ถูกเรอัดอยู่ฝ่ายเดียว เรได้ทำการไล่อัดจิมไปเรื่อยๆ จนทั้งสองคนได้ตกลงมาที่ลิฟต์ด้านล่าง ตอนนี้จิมนั้นเป็นฝั่งที่เสียเปรียบเอามากๆ มาคัสที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งมาหาจิมเพื่อช่วยเขาอีกแรง ทั้งสองคนได้ร่วมมือกันต่อกรกับเรเพียงคนเดียว ซึ่งด้วยการประสานงานของทั้งคู่ พวกเขาก็สามารถจับเรโยนลงไปด้านล่างได้ แต่โชคดีที่เรนั้นตกไปเจอลิฟต์อีกตัวหนึ่ง เขาเลยไม่เป็นอะไร เรได้พุ่งขึ้นมาจัดการกับทั้งคู่อีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มาคัสเป็นคนถูกเรเล่นงาน จิมที่เห็นว่าทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ ก็เลยจะใช้โอกาสนี้ตัดลิฟต์เพื่อให้ทั้งคู่นั้นตกลงไปตาย โดยที่จิมไม่ได้สนใจเลยว่ามาคัสที่เป็นเพื่อนจะเป็นตายร้ายดียังไง จิมได้ตัดสลิงลิฟต์ทีละข้าง ซึ่งมาคัสก็ได้ตกลงไปก่อน และตอนนี้เรก็กำลังจะตกตามลงไป ซึ่งถ้าหากความสูงขนาดนี้ถึงแม้จะเป็นเรเขาอาจจะตายก็ได้ เรที่รู้สึกโกรธแค้นจิมมากๆ เขาก็เลยใช้แรงของเขาถีบส่งตัวเองพุ่งขึ้นมาก่อนที่ลิฟต์จะตกลงไป ซึ่งในตอนที่เรพุ่งขึ้นมาเขาก็สามารถคว้าตัวจิมไว้ได้ ทันใดนั้นเรก็ได้ทำการอัดจิมอย่างหนักหน่วง เรเด็ดแขนทั้งสองข้างของจิมทิ้ง และก็ได้อัดใส่จิมอย่างเต็มแรงจนจิมได้ตกลงมา แต่ถึงแม้ว่าเรจะสามารถจัดการกับจิมได้ ตัวของเขาก็ตกตามลงมาเช่นกัน ทางด้านวีแกนดูเหมือนว่าระบบการทำงานของนาไนท์มันจะแจ้งเตือน ว่าเรใช้งานนาไนท์มากจนเกินไป มันเลยทำให้พลังงานกำลังจะหมด และถ้าหากเป็นแบบนั้นเรอาจจะตายจริง ๆ ก็ได้ ทางฝั่งของเรถึงแม้ว่าเขาจะตกมาด้วยความสูงขนาดนั้น ด้วยพลังของนาไนท์ทำให้ร่างกายของเรฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แต่กลับกันพลังงานของนาไนท์ก็กำลังจะหมดลง เรได้เดินตรงไปที่ด็อกเตอร์ที่กำลังจะหลบหนี ด็อกเตอร์ที่เห็นแบบนี้ก็เลยใช้ปืนระเบิดยิงไปหาเร เรสามารถคว้าระเบิดได้ทัน แต่ด้วยแรงระเบิดก็ทำให้ตัวของเขานั้นกระจายเป็นเสี่ยงๆแต่นาไนท์ก็สามารถซ่อมแซมร่างกายของเรกลับมาได้อีกครั้ง โดยการซ่อมแซมร่างกายด้วยนาไนท์ในครั้งนี้ทำให้พลังงานของนาไนท์กำลังจะหมด ด็อกเตอร์ที่เห็นโอกาสก็เลยยิงปืนระเบิดใส่ไปที่เรอีกครั้ง เรได้ใช้นาไนท์ทั้งหมดจัดการกับลูกระเบิดของด็อกเตอร์ทำให้ในที่สุดพลังงานของนาไนท์ก็ได้หมดไป หมายความว่าตอนนี้เรก็เหมือนกับคนธรรมดาแล้ว ทางฝั่งด็อกเตอร์อีมิลก็ได้พูดกับเรไปว่าตอนนี้แกนั้นก็เป็นแค่คนธรรมดา ฉันสามารถจัดการแกได้ง่ายๆ แต่เรก็ได้สวนกลับมาว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว เรได้ปล่อยมือจากลูกระเบิดที่เขาเพิ่งจัดการไปก่อนหน้านี้ทำให้ลูกระเบิดตกลงไปกระแทกกับพื้นและก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ซึ่งจากแรงระเบิดทั้งสองคนไม่น่าจะมีชีวิตรอดไปได้ แต่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนที่รอด เรได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องแลบของวีแกน วีแกนสามารถช่วยชีวิตของเรไว้ได้ แถมเรยังฟื้นขึ้นมาโดยมีความทรงจำเดิมอยู่ทำให้วีแกนนั้นดีใจมากๆ เรได้ขอบคุณวีแกนที่ช่วยเหลือชีวิตเขาไว้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปหาเคทีที่นั่งอยู่ไม่ไกล เคทีที่เห็นเรเธอก็ได้พยายามขอโทษ แต่เรก็ได้ห้ามไว้ เรบอกไปว่าไม่ต้องขอโทษหรอก เรามาลืมเรื่องราวในอดีตและเดินหน้าชีวิตต่อไปกันเถอะ สุดท้ายเรก็สามารถจัดการกับเรื่องราวนี้ลงได้ และในอนาคตต่อไปเขาก็จะได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครคอยชักใยอยู่เบื้องหลังแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Bloodshot จักรกลเลือดดุ โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 5.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 78%นะครับ เป็นหนังที่มันมากๆอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ